สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ใน บี เอ็ม iX สาม นะ แล้วก็ ในวิดีโอนี้นะ เราจะขับไปเที่ยวเอ่อ Arctic Circle นะ เราต้องใช้เวลา สอง วันนะนะ แล้วก็เราก็ได้ชาร์จเอ่อ iX สาม นี่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว แล้วผมก็กะว่า เราควรจะขับไปได้ประมาณ สามร้อย ถึง สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตรนะ กว่าเราต้องชาร์จนะ แต่ตอนนี้นะก็ใกล้หน้าร้อนแล้วนะ วันทุกวันนี้มันจะมืดนานเอ้ยมันจะสว่างนานนะจะมืดเอ่อช้านะนะก็ ผมก็หวังว่ามันจะดีนะวิวดีตอนนี้อ่ะก็โอเค เดี๋ยวเตรียมตัวแล้วก็ไปได้แล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ฮอนสตานะ แล้วก็ เราต้องมาจอดชาร์จที่นี่หน่อย เพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าเราขับไปออลดอนได้ไหม แต่ว่าที่นี่มันชาร์จไม่เร็วอ่ะใช่ไหมเราต้องเราต้องรีบไปออลดอนนะเราต้องการชาร์จแค่แป๊บเดียวไม่กี่นาทีนะสองสามนาทีก็พอแล้ว ผมไม่อยากจะเสี่ยง เพราะว่าตอนนี้มันมันมีมันมีลมแรงหน่อย แล้วก็หนาวด้วยอ่ะ ฮะนะแต่ว่าเราจะเช็คนะมันกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยสิบสองเปอร์เซ็นต์โอเค เดี๋ยวเราจะเช็คตัวบวกลบคูณหารนะว่ามันพอไหม น่าจะพอนะสิบสามเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า อ่ะแล้วก็ที่นี่มันชาร์จช้าหน่อยนะ ถ้าเทียบกับ High Power Charger ที่ออลดอนเนี่ย รถมันรับแค่ สี่สิบสอง กิโลวัตต์เพราะว่า voltage มันต่ำนิดหน่อย แต่ว่า ตอนนี้ก็ สาม องศาเนี่ย แต่ว่าตอนนี้ผมกะว่าเราพร้อมแล้วนะ ไปไปออลดอนได้แล้ว กี่นาทีเดี๋ยวเช็คหน่อยนะเราชาร์จกี่นาทีเนี่ย ต้องการแค่อีกนิดเดียว โอเค สาม นาที อ่ะ เรามาถึงออลดอร์แล้วนะ เนี่ยคันนี้นะ บี เอ็ม นั่นมาจากจีนนะ แล้วก็ มันชาร์จช้านะเนี่ย สี่สิบแปด กิโลวัตต์ที่จริงถ้ามันอุ่นกว่านี้มันจะรับตั้ง ร้อยห้าสิบห้า กิโลวัตต์นะ แต่ว่าผมสงสัยว่าแบตเตอรี่มันเย็นไปแล้วมันก็รับแค่ สี่สิบแปด ฮานี่บ่เฮ้ย <laughs> เออ e-tron people นี่หัวเราะตายแล้วนี่ ไอ ดี สาม ก็ <laughs> จ้าขนาดแล้วนี่ โอ้ถ้าเป็น e-tron หรือว่า ไอ ดี สาม นี่ไอ้ ไอ ดี สี่ นี่ก็รับตั้ง ร้อยยี่สิบห้า ถึง ร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์แล้วอันนี้นี่ สี่สิบแปด ไม่ต้องรีบหรอก โอเคช่างมันเถอะตอนนี้ผมจะกินข้าว ตอนแรกคิดว่าต้องรีบ ตอนนี้ไม่ต้องรีบหรอก มีเวลาปั่นเลอะเลย ผมก็เตรียมขนมปังกับแฮม เนี่ย อืม อืม ลำดี โอ้โห หลังจากชาร์จ เก้า นาทีมันก็เริ่มชาร์จเร็วนะ เมื่อกี้นี่เป็น ร้อยสี่สิบห้า กิโลวัตต์เลย ถ้าเราชาร์จ e-Niro หรือว่า ไอ ดี สาม นะโดยเฉพาะถ้าเป็นแบตเตอรี่เล็กนะ มันก็จะชาร์จช้าแล้วมันก็จะช้ามากแล้วถ้าแบตเตอรี่เย็นนะ อันนี้นี่โอเคมันช้านิดหน่อยตอนแรก แล้วมันก็เริ่มอุดแบตเตอรี่แต่ตอนนี้ก็ ร้อยสี่สิบสาม ก็เออใช้ได้ อ๋อแปลว่าเราต้องรีบหน่อยนะ รีบกิน ตอนนี้เรามาถึงโชดอนแล้วนะ Circle K แล้วก็ ถ้าคุณไม่เคยเห็นนะ อันนี้มี fast charger ของ Circle K นิดหน่อยนะ แล้วก็ มีก็มีสี่อันเลย และฝั่งนี้ก็เป็น Tesla Supercharger มีเปเลอะเลย แล้วคราวนี้ผมก็จอดฝั่งนี้จะได้ โอ้ยรถมันเปื้อนว่ะโห โอ้ยแต่ว่าต่อไปนี่มันอากาศมันจะดีนะ ผมว่าจะล้างรถนิดหน่อยมันเปื้อนหน่อยนะ เนี่ย โอเคเราก็จะล้างรถแล้วก็ค่อยหักเวลาไปนิดหน่อยนะ ลบเวลาไปแต่ว่าเนี่ยผมสังเกตนะว่า iX สาม มันอ่ะ มันทำอะไรแปลกๆหน่อยนะ เมื่อกี้ตอนเรา เพิ่งจะเริ่มชาร์จนะมันมันรับแค่ ห้าสิบ กิโลวัตต์ เหมือนกับออลดอเลยนะ ตอนเราขับ พัน กิโลเมตร Challenge รถมัน เราขับเร็วกว่านี้ แล้วมันจะ มันจะความเร็วมันจะขึ้นเร็วกว่า อันนี้มันต้องใช้เวลาหลายนาทีเร็วกว่ามันจะขึ้นนะ ฮะ แต่ว่าอย่างน้อยเราก็น่าจะได้ ร้อยสี่สิบ กิโลวัตต์นะ โอเค ตอนนี้นะ อันนี้นะที่ชาร์จนี่มันเป็นที่สุดท้ายที่เป็น high power charger เพราะว่าเราต้องชาร์จนี้สักพักหนึ่ง แล้วก็ผมก็จะไปซื้อของอะไรหน่อยเขามีร้านขายของนั่นนะแล้วก็ไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ไปกินข้าวทีหนึ่งเพราะผมหิวน้ำ <laughs> ไม่รู้ <laughs> อาจจะต้องเอาพยาธิออกนะ <laughs> โอเค ไปธุระเสร็จ ซื้อครัวมา ผมซื้อ เบคอนชีส กับขนมปังคูลาเบร แล้วก็กล้วย แล้วก็ซื้ออะไรกันไม่ไหนน้ำนี่น้ำ น้ำเปล่าแล้วมันมีมันเป็นน้ำอัดลมไม่ไหนน้ำแต่ว่าส่วนใหญ่เป็นน้ำเปล่าแล้วก็มีรสชาตินิดหน่อย นั่นแหละแล้วก็ เดี๋ยวจะกิน เบอร์เกอร์ <laughs> อืม ตอนนี้เรามาถึงมายวัฒน์นะนะ โอ้ที่นี่หนาว <laughs> ประมาณศูนย์องศาแล้วก็มีลมด้วย แล้วก็เราก็ต้องชาร์จครั้งแรก ตอนนี้เราต้องชาร์จที่ ห้าสิบ กิโลวัตต์นะ เอ้ย แล้วก็ เนี่ยมันมีหิมะนิดหน่อยนะ <laughs> หิมะติดข้างหน้าเนี่ย รถก็เริ่มเปื้อนหน่อย ผมกะว่าจะล้างรถหน่อยไปถึงมุยรอหน่อยอย่างนี้นะ เนี่ยอันนี้นะเนี่ยเห็นไหม kidney grills นะมันเป็นรูเนี่ยนะ <laughs> แล้วก็มันเปิดได้นะเนี่ย ถ้ามันต้องการ cooling อ่ะ <laughs> แล้วก็โอ้ เราก็จอดอย่างนี้นะ ปกติเขาจะถอยเข้าไปแต่ว่าเราไม่มีเวลาถอยเข้าไป แล้วก็มันไม่มีใครชาร์จที่นี่หรอกอันนี้เป็นบ้านนอกมากเลยนะ แล้วก็อุ๊ฟเดี๋ยวเข้าไปในรถน้ำมันหนาวนะเนี่ย อ่ะ ที่นี่มันมันชาร์จช้าหน่อยเนี่ย เรารับแค่ สี่สิบสาม กิโลวัตต์ เพราะว่า อ่ามันเป็นกำหนดมันอยู่ที่แบตเตอรี่ pack voltage ของแบตเตอรี่มันมันไม่ค่อยสูงมาก มันอยู่ที่ประมาณ สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย โวลต์ แล้วก็ มันก็มี limit ที่กระแสของ charging station นั่นนะ แต่ผมก็ชอบใช้ฟีเจอร์นี้ ถ้าเรากดที่ เมนูเนี่ยนะของ ของ Air นะ แล้วมันก็จะมี auxiliary climate control แล้วเราก็เปิด อันเนี้ยเราเปิด auxiliary climate control มันจะเปิดเครื่องอุ่นหรือว่า Air ไว้ครึ่งชั่วโมง ก็ที่เมืองไทยมันก็ดีมันจะได้ไม่ร้อนไปในรถนะ แล้วก็รถคันนี้นะมันมี hand gesture นะ ถ้าเราสมมติว่าเราเปิดเพลงใช่ไหม เนี่ยมันก็จะมันก็จะ เอ่อบอกแล้วนะว่า ถ้าเราเปิดนี่เนี่ยเปิดนี่โอเค โอเค แล้วก็เราถ้าเรากด next เนี่ยนะ ทุกครั้งตอนเราทำอะไรมันก็จะแนะนำว่ามันมีมันมี hand gesture เนี่ย แล้วมันมีกล้องข้างบนเนี่ยนะ มันจะเช็คดูว่าเราต้องเราต้องทำอะไรข้างล่างเนี่ยนะ สมมติว่าเรา จะอย่างเงี้ย next เนี่ย แล้วก็ ปรับเสียง แล้วก็จะสองนิ้ว เฮ้ยเดี๋ยวสองนิ้ว ปิดเพลงสองนิ้วเปิดเพลง สามนิ้วอ่ะ ไม่เป็นไร <laughs> เนี่ยแต่ว่าบางทีผมก็สงสัยว่าทำไมทำไมเราไม่ทำอย่างนี้มันง่ายกว่าใช่ไหม <laughs> นั่นน่ะสิแต่ว่าอันนี้ชอบแล้วเนี่ยฮะซึบ ซึบ <laughs> เลิศว่ะ แล้ว บี เอ็ม มันก็ยังใช้ iDrive นั่นเนี่ยมัน <laughs> แล้วก็ถ้าเรากดแผนที่นะเราก็จะเข้ามาในนี้ แล้วก็ถ้าเราโอเคแล้วมันก็ใครที่ได้ใช้ iDrive เขาก็รู้ว่ามันมีเมนูถ้าเรากดแบบซ้ายหรือว่าขวาเนี่ยนะขึ้นลงมันจะมีเมนูเนี่ยแล้วก็โอเค อืมสมมติว่า map โอเค ซ้ายเข้าไปในนี้แล้วก็กด search แล้วเราจะหาอันนี้อันนี้นะ input อย่างนี้นะ โคตรโบราณเลยอ่ะฮะอ๋อมันมีอ๋อเราเราใช้ virtual keyboard ได้ โอเค circle เพราะถ้าจะใช้ input อันนี้นะ แค่ให้ดูนะ ถ้าเรากลับไปเนี่ยอ่า sorry เนี่ย ไอ้อันนี้นี่โคตรช้าเลยผมลองใช้แล้วนะ Cir- circle K เอ่อ c c โอ้โห โคตรช้าเลยอ่ะเนี่ยนะนะแต่ว่า มันมีอีกวิธีหนึ่ง ผมไม่ค่อยใช้เนี่ยหรอกผมก็จะผมรู้ว่ามันอยู่ที่ไหนนะ แล้วก็โอเค console console แล้วก็จะ oops เราก็เข้าไปซูมเข้าไปเลยมันก็ smooth เนี่ยมันมันไม่ได้ช้ามากเนี่ยเนี่ย แต่ว่ามันมันมีข้อเสียอย่างหนึ่งถ้าเราจะตรงผมว่าเราจะไปทางนี้นะ สมมติว่าที่นี่อ่ะ เราจะไปที่นี่กดค้างไม่ได้ มันไม่มี option ที่จะ navigate ไปทางนี้ ถ้าเป็นรถคันอื่นส่วนใหญ่นะ เรากดค้างมันก็จะมี option ว่าโอเค navigate ไปที่นี่ อันนี้ไม่ได้ เราต้องเลือกอย่างนี้ เนี่ย แล้วก็ แล้วก็ show list แล้วมันจะมีหลายอัน โอเค แล้วก็จะเอาอันนี้ start with guidance อ่ะ จะไปที่โน่น ร้อยเจ็ดสิบสามกิโลเมตรจากนี่ อืม โอเค เรามาถึงมุยรอนแล้วนะ แล้วก็โอเค ผมได้ถ่าย screenshot ก่อนมาถึงที่นี่เพราะว่ารถมันเปื้อนนะเราเพิ่งจะล้างรถ แล้วก็ได้เข้าห้องน้ำที่ปั๊มน้ำมันข้างล่างนั่นนะแล้วก็ตัวนี้นะเเราเช็คดูแล้วนะ เราใช้เวลา สิบสาม ชั่วโมง สามสิบห้า นาที มันช้ากว่า ไอ ดี สาม แค่ สิบห้า นาทีนะ แต่ว่าวันนี้อ่ะอากาศมันแย่กว่าตอนเราขับ ไอ ดี สาม แล้วก็คันนี้นี่มันชาร์จช้าหน่อย ตอนแบตเตอรี่มันเย็น ไอ ดี สาม เอ้ยไอ้ผมขอโทษผมพูดถึง ไอ ดี สี่ นะ เราไม่ได้ขับ ไอ ดี สาม อันนี้เราขับ ไอ ดี สี่ มา ก็ที่จริงคันนี้มันน่าจะขับเร็วกว่า ไอ ดี สี่ มาที่นี่ แต่ว่ามันชาร์จช้าตอนแบตเตอรี่เย็น อันนี้ บี เอ็ม เขาก็อาจจะแก้ได้นะ แต่ว่าสำหรับคน Thai นี่มันไม่ได้สำคัญหรอก แต่ว่าที่นอร์เวย์อ่ะมันมีปัญหานิดหน่อย โอเค ตอนนี้นะ เราก็จะชาร์จที่นี่สักพักหนึ่งแล้วก็จะกินข้าว แต่ว่าเดี๋ยวเข้าไปในรถก่อนมันนี่มันเสียงดังหน่อยนะปัญหานะคือตอนนี้อ่ะผมได้เช็คแล้วนะ มีคนใน live stream เขาเตือนว่าทางที่ไป Arctic Circle เนี่ยมันมีหิมะทั้งหิมะน้ำแข็งอะไรนิดหน่อยนะ แล้วก็เรามียางหน้าร้อนที่นี่อ่ะในในรถนี่นะมันไม่จริงๆเราต้องการยางหน้าหนาวนะมันไม่ safe นะเอ่อยางหน้าร้อนกับยางหน้าหนาวเนี่ยมันต่างกันเยอะมากเลย ถ้าเราไปถนนแบบนั้นนะมันอันตรายถ้าเราใช้ยางอย่างเงี้ยเราต้องใช้หน้าหนาวก็เพราะฉะนั้นอ่ะผมก็เลือกที่จะไม่ไป Arctic Circle คราวนี้นะเพราะว่าสถานการณ์เนี่ย แต่ว่ายังไงเราก็ได้ขับมาที่นี่มามาเช็คดู benchmark ว่าว่าคันนี้มันใช้เวลากี่ชั่วโมงมาที่นี่อ่ะแล้วก็ แล้วก็อีกอย่างนะ ที่เรามาที่นี่คือพิซซ่าอืมตอนนี้วันเสาร์เย็นเราก็จะได้กินพิซซ่าโอ้มันโอ้มันใหญ่มากเลยเนี่ยโอ้ต้องต้องอย่างนี้เลยนะเนี่ยอือหือเหมือนคราวที่แล้วแล้วที่ผมมาที่นี่กับ ไอ ดี สี่ อ่ะนะแต่ว่าตอนนั้นนี่คิดว่าไม่ได้ถ่ายวิดีโอนะหรือว่าจำไม่ได้แล้วได้ถ่ายไหมโอเค อือหืออืมอร่อยอืมตอนนี้เราได้กินข้าวกินกินพิซซ่าตั้งครึ่งชิ้นครึ่งแผ่นนะนะ <laughs> แล้วก็คุยกันแล้วก็กินโค้กอะไรได้สบายดี ตอนนี้เราได้ปิด live stream แล้วนะ แล้วก็กะว่าจะเดี๋ยวจะไปนอนแล้ว เที่ยงคืนแล้วเนี่ย เราได้ชาร์จนี้ตั้งโหหนึ่งชั่วโมง <laughs> ถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลย คันนี้มันดีอย่างนะ มันชาร์จเร็วนะถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่ามันมี top buffer ในที่ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เรายังรับเรายังรับ ยี่สิบเอ็ด กิโลวัตต์แล้วนะ โอเคก็ดี แล้วผมก็ได้เตรียมข้างหลังเนี่ย มีเตียงมีอะไรที่บังแดดอันนี้ผมใช้ที่บังแดดของบอลสามแล้วเนี่ยมันก็ส่วนใหญ่มันก็เข้ากันได้ดีแล้วก็ ปกติผมจะนอน ก็จะขับไป ออกจากเมืองหน่อยแล้วก็ไปนอนที่พักนั่นแหละแต่ว่าคราวนี้เราไม่ไปทางเหนือเราก็ต้องหาที่นอนแถวนี้แต่ว่ามันเสียงดังหน่อยนะ แต่ว่าผมก็ท้องเสียนิดหน่อยวันนี้แล้วผมสังเกตนะว่ามันเริ่มประมาณสี่ทุ่มแล้วก็ปกติ มันจะมีอะไรแปลกๆที่เรากินหกถึงแปดชั่วโมงก่อนนี้ ผมก็นึกเพิ่งจะนึกออกว่า หกถึงแปดชั่วโมงก่อนนั้นนะ มันเป็นที่โชดอนที่เรากินเบอร์เกอร์ที่ Circle K นะก็ผมสังเกตว่าหลายครั้งแล้วนะที่ผมท้องเสียอ่ะมันมาจาก เบอร์เกอร์จากปั๊มน้ำมัน <laughs> คราวนี้ แล้วคราวหน้านี่ผมคงต้องสั่งนะว่าถ้าสั่งเบอร์เกอร์จากปั๊มน้ำมันเนาะต้องทอดให้มันสุกสุกแบบทอดพิเศษนานหน่อยเนี่ยเพราะเขาจะเอาเบอร์เกอร์อยู่ในตู้แข็งตู้ฟิตแล้วก็มาทอดทันทีแล้วมันอาจจะไม่สุกแล้วก็อาจจะมีอะไรไม่รู้นะ นั่นแหละ ก็ไม่รู้ว่าคืนนี้จะต้องรีบเข้าห้องน้ำไหม <laughs> เดี๋ยวต้องหาที่จอดที่ไหนที่หนึ่งนั่นเนี่ยพักนะ เราย้ายไปจอดที่มันเป็นห้างนี่แล้วก็มีที่จอดรถไปแล้วแล้วแต่ว่าโอเคตอนนี้เราต้องพยายามลองดูว่ารถมันจะเปิดเครื่องอุ่นไหมทั้งคืนไหมแล้วผมไม่เคยลองแล้วเนี่ยนี่ครั้งแรกเลย แล้วก็เบียร์ไหมนะมันให้เราใช้เกียร์ว่างได้ แล้วก็ เอ่อเปิด park brake ได้นะนะพร้อมกันเหมือนเทสลาเมื่อก่อนแล้วนะเราก็ใช้วิธีอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าเราใส่เกียร์มันก็ไม่น่าจะดับรถตอนนี้เหมือนกับว่าเรากำลังจะขับนะเนี่ยแต่ว่าเราไม่ได้ขับไปไหนอะแค่จอดอย่างเงี้ยเหมือนเทสลาเลยนะเราก็ได้ เออเดี๋ยว โอเคเราก็ล็อกประตูนะ ก็คงจะใช้ได้แล้วเราก็ อันนี้นะมันไม่บอกแล้วว่าเรามีกี่เปอร์เซ็นต์แต่ว่าผมเช็คในแอปแล้วว่ามันเป็น เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะเราก็จะเช็คพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งว่า มันใช้ไฟฟ้าเท่าไหร่เนี่ยมันเป็นสององศาข้างนอกก็เย็นหน่อยนะ เออโอเคตอนแรกเรากะว่าจะนอนที่นี่นะแต่ว่า เออผมก็โทรไปหาแอมหน่อยนะคุยกับเมียหน่อยแล้วก็ระหว่างคุยนะก็มีรถ บี เอ็ม ขับมาที่นี่นะแล้วก็ผมก็ได้เอาที่บังแดดบังทุกด้านแล้วนะ แล้วมันก็มีเนี่ย คันนี้อ่ะผมเห็นว่ามันได้ขับแถวนี้ขับวนๆขับไปที่ปั๊มน้ำมัน นี่แหละแล้วมันก็วนๆๆรอบรถเรานะตั้งหลายรอบนะเนี่ยมันก็แค่ขับไปแถวนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวมันก็หายไปแล้วเดี๋ยวก็แป๊บเดี๋ยวก็กลับมาอีก แล้วก็มาวนรอบรถเราอีกทีหนึ่งนะหลายรอบเลยนะผมก็ไม่รู้ว่า <laughs> มันมีกี่คนมันจะทำร้ายเราไหมแต่ว่าเราก็อยู่ติดกับถนนใหญ่นะมีตำรวจอะไรผ่านบ่อยนะนะ แล้วก็ แต่สักพักหนึ่งมันก็ขับมาแล้วก็หันมาหาเราเลยนะแล้วก็เปิดไฟใส่ นั่นนะผมก็ว่าโอ้ยไอ้นี่มันกวนตีนว่ะ เราได้ปิด ปิดทุกด้านนั่นนะเหมือนกับว่าเราจะนอนพักเนี่ยนะแล้วมันรบกวนเราทำไมเนี่ยมันเป็น มันเกือบตีหนึ่งแล้วว่ามันก็ไป <laughs> ไอ้พวกนี้นะไอ้พวกวัยรุ่นเนี่ยนะ ไม่มีอะไรทำหรอกกลางคืนมันก็มามาเที่ยว ทำอะไรก็ไม่รู้ขี่รถเอ่อเข็นไปเล่นอะไรนะ เนี่ยเพราะเพราะฉะนั้นอ่ะผมไม่ชอบ นอนในเมืองเลยผมทุกครั้งที่ผมจะนอนนอกเมืองที่พัก แบบนอกเมืองนั่นแหละที่ไม่มีใครมันจะมีมันจะมีรถบรรทุก รถบรรทุกเขาก็จะพักนั่นแหละเหมือนกันก็เงียบสบายเลยนะ เพราะฉะนั้นผมไม่อยากจะนอนที่นี่อาจจะมีคนมาปลุกเราหรือว่าไม่รู้นะ <laughs> จะมีใครมาทำร้ายเราไม่ไม่รู้แต่ว่า เราจะขับออกจากเมืองไปแล้วก็ไปผมรู้มันจะมีที่พักหลายที่ก็ จะง่วงแค่ไหนแต่ว่าผมก็ต้องขับไปนั่นสักครึ่งชั่วโมงแล้วก็ค่อยไปพักที่โน่นนะ